ไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ของความเจริญก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาที่ต้องฉกฉวยโอกาส น้ำขึ้นให้รีบตักนะ นิสัยเป็นคนใจร้อน มีลักษณะเป็นผู้นำ รักความก้าวหน้า รักการเรียน ชอบทำอะไรที่รวดเร็วว่องไว งาน อ่า เป็นช่วงดีมากของการทำงานนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมด งานเจริญก้าวหน้า ใกล้ถึงจุดหมายที่หวังไว้ ให้คุณกับงานที่ใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะคะ อาชีพนำเข้าส่งออก ทางด้านการเงิน การเงินคล่องตัวรายได้ดี ได้ข่าวดีด้านการเงินแบบไม่ได้คาดคิด ด้านความรัก เป็นคนที่ดวงดีเรื่องความรักนะคะ มีคนรุมรัก ความรักมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว และการพบรักแบบไม่คาดฝัน การทำนายจร คิดเปลี่ยนงาน มีงานใหม่ติดต่อเข้ามา มีคนชวนไปทำงานที่ใหม่ๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างราบรื่น การเดินทางใกล้ไกลราบรื่น จะมีการเดินทางไปต่างประเทศนะ แปดไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการขยับขยาย มีความคิดไม่สิ้นสุด ทำทุกอย่างอาสากระตือรือร้น มีความสามารถ ถ้าเรียนหนังสือก็คือหลายใบอะค่ะ